ค่ะทุกคนพบกับช่องณดาพาเล่นนะคะ วันนี้นะคะให้ทายนะคะว่าเราจะมาทำอะไร อืม มีใครเดาถูกไหมโอเคเฉลยกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะคะ แต่ ไม่กล้า <laughs> อืม เพลงอะไรดีนะ ให้ทุกคนคิดก่อน อืม เรางั้นเราจะเอาเพลง นิมหาทราย ไม่เอาฝันกัลยาเออ โอเคไปเริ่มกันเลย one two three มีและแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้ สัลกยาจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอน เป็นคำอ้อนวอนจากใจของคนที่รักบังอ่อนจะไม่ทอดทอดทอดจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้เธอรู้ไว้เลย จะรักและแค่แม่ชอมยงหัวใจพี่ฟันธงเชื่อได้เลยจะไม่ทำให้เธอต้องผิดหวังไม่ต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียมตาจะดูแลและให้เป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้คนที่มีค่าจะใส่ใจและดูแลรักษาไปจนแก่ชรา ถ้าเราเป็นแฟนกัน เพลงแรกจะว่าตายร้องเพี้ยนแน่นอน
นาดามันก็ยังเรียนตรงนี้อยู่
ฟังดิเขาคุยกัน
ก็เดี๋ยวอยู่ ดูอยู่แล้วว่า
มันใช่ เพลง
ถามว่าทุกคนจะด่าจะว่ามันยังไงคือมันเรื่องไปแล้ว
ไปคิดก่อน คิดคิดได้แล้วนะคะเอาเพลงอะไร ก่อนดวงตะวันจะลาลาไปฉันจะมีเธออยู่นะคะ ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไปฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บ คำรักที่เรานั้นมีต่อกัน
พูดแรงๆทำไม
เป็นบทอาขยานบ้างนะคะทุกคนเอา รักเมืองไทย รักเมืองไทยมันก็ยากนิดนึง
แต่ถามว่า
คนไทยนี้ดีเป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคีเดี๋ยวค่อยมาโอเคทุกคนไปดูกัน เดี๋ยวเรามานะ คงเราไปได้ อาเรานะคะทุกคนไม่ต้องตกใจมาก โอเคเรากลับกันนะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ